อนุโมทนา วันนี้พระคุณเจ้ามีคำถามว่าสำหรับผู้ที่จะเริ่มปฏิบัติใหม่ ลงมือปฏิบัติทั้งพระคุณเจ้าหรือ เจ้าทั้งหลายที่เป็นฆราวาสน้อย จะ ปฏิบัติอย่างไรจะใช้หลักอย่างไร เป็นคำถามที่ดีมาก สำหรับผู้ที่ปฏิบัติใหม่ๆเริ่มต้นฆราวาสน้อยและพระคุณเจ้า ดูจากข้าพเจ้าเองตัวพระอาจารย์เอง อันดับแรกบวชก็ ปฏิบัติศีลรักษาศีลครองศีลให้ได้ ยังภาวนาไม่เป็นนะ เมื่อมีศีลแล้วก็สวดมนต์หลวงพ่อครับพระอาจารย์ครับ ลงสวดมนต์ทำวัด กับครูบาอาจารย์ ยังไม่รู้จักนั่งสมาธิภาวนา คือรีบไปสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น ใส่ใจในกิจวัตรข้อปฏิบัติ ใส่ใจในศีลเลยมีสติในศีลและมีกิจวัตรเอาตื่นเวลาเท่านั้นทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ คือขอให้ทำได้ก่อนยังไม่คิดว่าจะได้อะไร ขอให้ทำกิจวัตรให้ได้ก่อนทีนี้ค่อยมาเห็นคุณค่าว่าแต่ละกิจวัตรแต่ละศีลแต่ละข้อวัตรนี่คือสติทั้งหมดเลยครับ เป็นสติ เมื่อมีสติพอสมควรแล้วทีนี้การสวดมนต์คือเรียนรู้คำสอนขององค์พระศาสดา จะมีการสวดมนต์แปล ตอนแรกก็สวดเป็นสัญญาเป็นความจำคือจำให้ได้ ให้ได้มากที่สุดเพื่อจะไม่ต้องดูหนังสือ สวดไปสวดมาจำมาจำมาทีนี้ หลังจากการสวดมนต์ กิริยาที่สวดมนต์ ทั้งโยมทั้งพระคุณเจ้านะ เป็นวิตกวิจารครับ เป็นวิตกวิจารไปในตัวโดยที่เราไม่รู้ตัว ให้สังเกตตัวเองนะ หากเป็นโยมฆราวาสน้อยสวดมาที่ห้องพระบทไหนก็ได้ที่เราชอบนี่ สวดด้วยความน้อมน้อมด้วยจิตบริสุทธิ์ด้วยความตั้งใจมีสติสวดอย่าให้ผิดดูหนังสือก็ได้ไม่ดูก็ได้นี่10 นาที20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนี่ การสวดมนต์จะเป็นวิตกวิจาร จิตจะเบาสบายปีติเกิดขึ้น โดยที่ไม่ต้องนั่งสมาธินะที่สวดมนต์นั่นแหละที่ลืมตานั่นแหละ วิตกวิจารปีติจะเป็นความสุขในใจนิดๆที่แบบผ่อนคลายสบายเยือกเย็นเป็นสุข ถ้าคุณยายๆก็บอกว่า มีความสุขจังไปสวดมนต์กับพระอาจารย์มวนเด้ไปสวดมนต์ทำมาแรกน้ำเพลิน เนี่ยยังไม่รู้จักสมาธินะครับคือมีความสุขแต่มันเป็นองค์ฌานไปแล้ว สวดมนต์มีสติกับบทสวดวิตกวิจารปีติสุขในใจ ทีนี้หลังจากที่สวดเสร็จแผ่เมตตาเสร็จอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งลุก จะมีจิตสองดวงนะอีกถ้าไม่สงบอีกดวงหนึ่งมันจะอยากพูดอยาก เห็นไหมเวลาผมให้เปิดหนังสือไปหน้านั้นหน้านี้มันแทรกขึ้นมาเลย ไปบอกเพื่อนแล้วไปต้องใช้เสียงนะคือมันอัดอั้นมานานไอคนนี้ยังไม่ได้สมาธิแต่คนที่ได้สมาธิ บอกคำเดียวเขา นิ่งไม่มีอะไรแทรก เขาเรียกว่าเอคตาจะเกิดครับ ดังนั้นการสวดมนต์ได้วิตกวิจารปิติสุขหลังจากสวดมนต์นะพุทธบริษัท ให้นั่งสมาธิ เราน่ะนั่งอยู่แล้วให้ยืดตัวขึ้นขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหรือนั่งท่าเดิมก็ได้ เอาสติกำหนดที่ลมหายใจ ที่กายอันนี้ ไม่ต้องบริกรรมใดๆเพราะเราผ่านวิตกวิจารมาแล้วถ้าไปเราบริกรรมมันจะย้อนไปที่อนุบาลอันดับหนึ่งอีก คือมันผ่านมาแล้ว ขอให้กำหนดจิตเข้าที่กายหยาบปลอดโปร่งโล่งสบายแผ่ความรู้สึกไปทั่วสัมภางกาย ทำบ่อยๆทำบ่อยๆ5 นาที 10 นาทีนั่งไปเถอะจนกว่าจิตมันจะเด้งออกมา อยู่ในความว่างอิ่มเอิบปีติซาบซ่านเป็นสุขอยู่ในนั้น คนเดียวโล่งอยู่ เนี่ยเป็นภาวนาแล้วนี่คือเริ่มต้นแล้วโดยที่ไม่รู้ตัว อันนี้สิ่งที่ผมปฏิบัติมานะครับได้จากการสวดมนต์ ทีนี้พอเราสวดบ่อยๆนานเข้าบทนั้นบทนี้สวดปฏิโมกข์45 นาที จิต สวดมากๆเข้ามันจะอิ่มแล้วทีนี้มันจะเคลื่อนไปอีกอยากจะสงบมากขึ้นสวดนิดเดียวก็มานั่งอะไรทีเนี้ย มันก็จะเข้าสู่ไปองค์ฌานที่2ครับคือวิตกวิจารมันจะระงับ เป็นปีติสุขเอกัคตา เป็นหนึ่งครับผม วิตกวิจารระงับไปจะมีปีติสุขเป็นหนึ่งเข้าองค์ฌานที่2จิตก็เริ่มจะเก่งในสมาธิ พอมาถึงตรงนี้หยิบยกข้อธรรมมาพิจารณา อานาปานสติก็ได้ทำให้ครบทั้ง16ขั้น สติปัฏฐาน4ก็ได้ เริ่มหยิบองค์ธรรมกรรมฐานเข้ามาพิจารณาแล้วทีนี้ วิธีสังเกตตัวเอง กรรมฐาน40ก็ดีวิปัสสนาญาณ16ก็ดีอานาปานะ16ขั้นก็ดีสติปัฏฐาน4โพชฌงค์7ก็ดี หมวดไหนก็ได้ที่เราทำและสงบแสดงว่าเรามีอัจฉาสัยในธรรมหมวดนั้น ให้เจริญกรรมฐานกองนั้นได้เลย ศึกษาจริต6ของตัวเองว่าตัวไหนเด่นหาธรรมะที่เป็นเครื่องแก้กันมาภาวนาทีนี้ เนี่ยเริ่มจะเข้าสู่การทำสมาธิ รู้ทางแล้วทีนี้ว่าจะไปในทิศทางไหน อันนี้คือจุดเริ่มต้น ศีลสวดมนต์ ก็จะส่งเข้าสู่ภาวนา ความแก่กล้าในอินทรีย์บารมีก็จะเพิ่มขึ้น ความเห็นก็จะตรง ทั้งหมดนี้ไม่โลภนะ รัก ในพุทธศาสนา รักในศีลตัวเอง ไม่มีความโลภไปไหนก็เป็นผู้ให้มีจิตเบาบางจางคายมีแต่จะส่งเสริมให้ ทุกอย่างเจริญขึ้นเจริญขึ้นโดยที่ไม่ไปกอบโกยเอาความเจริญมาที่ตัวเราคนเดียว ไม่โลภไม่เป็น ไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นคือเกี่ยวกับจิตที่บริสุทธิ์นะครับนี่ จะค่อยซาบซึ้งซาบซึ้งเหมือนลงน้ำทะเลนี่ จะไม่โกกชันเหมือนหน้าผาลงน้ำลึกทีเดียว น้ำทะเลจะตื้นๆลงแค่เข่าลงไป ครึ่งขาครึ่งเอวครึ่งอกจะค่อยซาบซึ้งลาดลุ่มลงไปครับ ถ้าลงแบบนี้ ขึ้นมาก็ง่ายไม่สะดุดลงไปอีกก็ได้ แต่เชื่อเถอะถ้าได้ลงอย่างลงสู่กระแสแห่งธรรมของพระศาสดาแล้วจะสุขเย็นนุ่มลึกและอยากจะลงลึกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพอไปถึงกลางท้องทะเลนู่นปลามีแต่ตัวใหญ่ๆแก้แหวนเงินทองอยู่ก้นทะเลนู่นเนี่ย นั่นคือความลึกซึ้งของธรรมวินัย เริ่มแรกการปฏิบัติ ก็ทานศีลภาวนาของญาติโยม ออกมนต์ไม่ได้สวดตลอดนี่ชีวิตจริงต้องให้ทานเกื้อกูลบุคคลอื่นเกื้อกูลตัวเองคือมีการให้ การให้เนี่ยมันจะเป็นการทำให้จิตนี้เบาสบายเบิกบาน จะไปทำกรรมฐานกองใดก็เร็วจะสวดมนต์หรือจะทำสิ่งใดจิตที่ดีนี้จะส่งต่อได้ ดังนั้น ทานศีลภาวนานั่นแหละคือหนทางที่พระศาสดาวางไว้ เป็นแพทเทิร์นเป็นรูปแบบเป็นคำพูดแต่ในการปฏิบัติก็อย่างที่บอกในชีวิตจริง ใจดีสีงามจิตใสใจสะอาด ลงมือปฏิบัติให้ราบรื่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ หากัลยาณมิตรหาครูบาอาจารย์ การปฏิบัติธรรมนี่นะ ทั้งหมดของการปฏิบัติธรรมก็คือครูบาอาจารย์เรียกว่ากัลยาณมิตรที่ดีครูบาอาจารย์ดีก็จะแนะนำความดีให้เราไปถึงที่สุดแห่งความดีได้ ถ้ามีกัลยาณมิตรที่ไม่ดีก็จะดึงให้เราค่อยเขวออกไป ในไปอีกทางหนึ่งก็จะไม่ถึงที่สุดแห่งความดี พระคุณเจ้าอันก็เคยกล่าวกับพระพุทธองค์ ว่าการมีกัลยาณมิตรที่ดีนี่เป็นส่วนหนึ่งของพรหมจรรย์ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าอย่าเลยอานนท์อย่ากล่าวอย่างนั้นเรากล่าวว่าการมีกัลยาณมิตรที่ดีนี่เป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์เลยทีเดียว กัลยาณมิตรที่ดีที่สุดก็คือองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพระธรรมของพุทธองค์ อรหันตสาวก นำมาเป็นแบบอย่างได้เลย พระคุณเจ้าองค์ไหนองค์ใดเป็นเลิศ ต่างๆเอตทัคคะหรือ พระผู้ใหญ่อิสีติ80รูปนั้นก็นำมาเป็นแบบอย่างได้ครับ ดังนั้น ให้คบบัณฑิตก็คือคบ คำสอนของพุทธองค์คบพระธรรม คบพระสงฆ์อรหันตสาวกถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็น้อมเข้ามาสู่ตัวเอง การไปเรียนรู้ครูบาอาจารย์นั่นคือไปอ่านตำรับตำราในสูตรของท่านบารมีของท่าน แต่เราก็ต้องดึงเอาความรู้นั้นมาเป็นเล่มของเราเป็นสูตรของเรา ถวายไปแด่พระพุทธองค์ เหมือนพระคุณเจ้าอานนท์ ฟังเทศน์ของพระพุทธองค์ทั้งหมดขอพรได้ว่าไปเทศที่ไหนต้องกลับมาเทศให้พระคุณเจ้าอานนท์ฟังเพื่อจะทรงจำไว้ เวลาที่พระศาสดาทรงปรินิพพานไปก่อนพระอานนท์ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ก็ทรงเสียใจร้องไห้ หลังจากปรินิพพานไปแล้วนั้นจะมีการทำสังคายนา พระไตรปิฎกคำสอน ซึ่งในกฎในการทำสังคายนานั้น ต้องเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณเท่านั้น อรหันต์ก็ต้องชั้นพิเศษ พระคุณเจ้าอานนท์ได้โสดาบันใช่ไหมครับ ยังไม่ถึง แต่จำเป็นต้องเข้าในการทำสังคายนาเพราะจำพระสูตรได้หมด อุปถากพุทธองค์ สถานการณ์บีบคั้นมาก มีเวลาคืนเดียวเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยจะ เข้าถ้ำสัตบัญทำการสังคายนาพระคุณเจ้ากัสสปะพระคุณเจ้าบาลีมาหมดแล้ว แต่พระอานนท์ยังไม่ได้บรรลุอรหันต์ ชั้นพิเศษใดๆเร่งกรรมฐาน ในค่ำคืนนั้นแหละ สูตรใดๆที่จำได้ว่าพระศาสดาไปเทศที่ไหนคนไหนบรรลุหยิบมาใช้หมดเลย ใช้จนหมดไม่บรรลุ ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังไม่เห็นธรรมอรหันต์ จนกระทั่ง ค่อนสว่างใกล้รุ่งแล้ว เหนื่อยแล้วทีนี้เพลียทีนี้ยอมแล้ว สูตรไหนก็เอามาก็ยังไม่เข้าถึงธรรม ก็เลย วาง นอนสักพักเอน กึ่งนอนกึ่งนั่งนั่นแหละครับ เป็นอานุนทสูตร เป็นสูตรของพระคุณเจ้าอานนท์ คือวางความรู้ทั้งหมด วางสิ่งที่จดจำไว้ทั้งหมด ทรงจำเป็นเยี่ยม ไม่เอาอะไรแล้ววางก่อนพักก่อนเหนื่อยแล้วเพียรทั้งคืนยังไม่บรรลุ กึ่งนั่งกึ่งนอนเป็นอานุนทสูตรก็คือการวางความรู้ทั้งหมด บรรลุอรหันต์ ปิ้งขึ้นมาเลย ปฏิสัมภิทาญาณพระคุณเจ้าพระมหากัสสปะ พระผู้ใหญ่ ทราบแล้วว่าพระอานนท์จะบรรลุในใกล้รุ่งนี้ได้สั่งให้เว้นอาสนะไว้ที่หนึ่ง เข้าไปนั่งก็นั่งตามที่พอถึงเวลาพระคุณเจ้าอานนท์ก็ มุดดิน ด้วยฤทธิ์ไปโผล่ขึ้นบนอาสนะ ก็เป็นการบอกแด่คณะสงฆ์ให้ทราบว่าได้บรรลุอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณสี่พร้อมที่จะเข้าทำการสังคายนา พระไตรปิฎกแล้วส่งมาถึงเราทุกวันนี้อนุโมทนา